ครับเรามาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุ iRadio ครับ UV98 นะครับ UV98 พัดGPS และ Aprs มันจะเป็นคู่มือแบบนี้นะครับ Aprs กับ GPS จะเป็นรุ่นที่มี GPS ลักษณะรุ่น GPS มันจะแตกต่างยังไงนะครับ ดูลักษณะรอบล่างก่อน ตัวเสาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ มันจะมีจุกต่างหากนะครับ ตัวนี้ผมจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นรุ่น GPRS ยังไงนะครับ นี่มันจะบอกว่า Aprs บวก GPS นะครับ ถ้ารุ่นไม่มีมันจะไม่ติดอย่างนี้ไว้ มันจะไม่สามารถเปิด GPS ได้ เปิดพิกัดตำแหน่งได้นะครับ เปิดพิกัดตำแหน่งได้คือยังไงก็คือไม่สามารถเปิดตำแหน่งพิกัดต่างๆได้นะครับ เปิดพิกัดตำแหน่งได้คือยังไงนะครับถ้าผมกดเปิดพิกัดตำแหน่ง GPS นะครับ ผมจะไม่บอกพิกัดพิกัดผมจะไม่บอกตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่นิดนึงนะครับ ผมก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ผมก็ปิดนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่มีสามารถต่อเสาอะไรได้บ้างนะครับ เสายางนะครับเคนจินะครับ เสา HF f a n t e c นะครับ27 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เสาใบข้าว f a n t e c นะครับ เสาใบข้าว f a n t e c อุปกรณ์ที่ต่ออุปกรณ์เชื่อมต่อก็คือ อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อหูฟังนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ FBI นะครับข้อต่อก็จะเป็นข้อต่อแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ เอาชัดๆนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย ข้อต่อจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวต่อให้ดูนะครับ แล้วก็ไม้นอกต่อไม้นอก ต่อไม้นอกก็เป็นข้อต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อให้ดูนะครับ แล้วก็ต่อ PTT หูฟังนะครับ PTT หูฟังก็จะเป็น TP แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ข้อต่อ เป็นข้อต่อโมโต G 300นะครับG 300ออกมาไงปุ๊บถอดออกมาอย่างนี้เห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมจะต่อเรียกว่าผมจะต่อ แล้วตัวนี้จะเป็นซองนะครับซองที่ผมทำขึ้นมาเห็นไหม ผมจะใส่ซอง นะครับซอง ใส่ซองว่าเป็นยังไง นะครับ เนี่ย ใส่ซองว่าเป็นยังไงนะครับผมจะใส่ซอง ใส่ซองมาอย่างนี้ นะครับใส่ซองมาผมก็หมุนตรงนี้ออก เราต้องหมุนขั้วตรงนี้ออกนะครับเนี่ย หมุนเสาตรงนี้ออกก่อน เนี่ย ใส่มาปุ๊บ ก็หมุน ตรงนี้ก็หมุนใส่ นะครับ เสาสามารถต่อได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ต่อหลากหลายรูปแบบ ผมจะใส่เสา เนี่ย หมุน ปิดพับ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นซอง แล้วผมจะมาต่อหูฟังต่อไงนะครับ ต่อหูฟัง เนี่ย ผมจะต่อหูฟังหูอย่างนี้นะครับผมจะต่อไมค์นอกเป็นไมค์นอกก็แล้วกัน ต่อเข้ามาอย่างนี้นะครับ ต่อมาอย่างนี้ปุ๊บ หมุนใส่ เนี่ย แล้วผมก็สามารถกดได้เลยนะครับเห็นไหมกด เนี่ย ผมจะกด วอลนะครับ นี่นะครับ นี่ทดสอบนี่เห็นไหม ทดสอบทดสอบนี่นะครับ การต่อนะครับการต่อ หรือว่าคุณจะต่อหูฟัง PTT ก็ได้นะครับ หูฟัง PTT PTT ตัวนี้นะครับคุณก็ใส่อย่างนี้ เข้ามา เนี่ยปุ๊บ ต่อให้ตรงนิดนึง นะครับ เนี่ยPTT ต่อเข้ามาใช่ไหม ผมจะกด TPT นะครับกด TPT แล้วก็ดูวิทยุเวลาส่ง ทดสอบทดสอบนี่นะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบ นี่นะครับ การต่อ PTT นะครับ ต่อ PTT ต่อเสา เปลี่ยนเสานะครับเห็นไหม เนี่ยเปลี่ยนเสา ผมจะเปลี่ยนเสา ผมจะเป็นเสายาง ผมจะเป็นเสายางนะครับ เสายางเคนจิ เนี่ยเสายางเคนจิ จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเสายางผมจะต่อเป็นเสา ผมจะต่อเป็นเสาใบข้าวแฟงเทคนะครับเสาใบข้าวแฟงเทค ต่อมาปุ๊บนี่เห็นไหม หักงอได้นะครับ ก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับถ้าหูฟัง FBI ต่อหูฟัง FBI ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับหูฟัง FBI เนี่ย จะมีไมค์กดนะครับไมค์กด กด ทดสอบทดสอบเห็นไหม นะครับ ผมจะบอกว่า ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  นะครับโอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้